Daily Lifestyle ของน้ำนะคะ ในทุกๆวันคือการผจญภัยที่น้ำเลือกเองได้ค่ะ น้ำเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาย Outdoor Activity ค่ะ ชอบทำอาหาร ชอบแฟชั่น ชอบที่จะได้อยู่ท่ามกลางป่า การวิ่งเทรลจึงเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สร้างความสุขให้กับน้ำค่ะ เวลาที่น้ำออกวิ่งเทรลเนี่ย น้ำไม่ได้เน้นที่ความเร็ว แต่ว่าเน้นที่ความสุขแล้วก็ความสนุกระหว่างทางมากกว่าค่ะ ทุกครั้งที่น้ำได้วิ่งท่ามกลางธรรมชาติ เวลาที่แบบเจอทางชันๆยากๆเนี่ย บางทีมันเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ว่าทุกยอดเขาที่เราไต่ขึ้นไป มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง ทุกครั้งที่ล้มแล้วก็ลุก มันมาจากความพยายาม แล้วก็ความกล้า ความอดทนของเราเอง และนอกจากชีวิตที่รักการออกไปผจญภัยแล้ว ในหนึ่งวันน้ำออกไปทำอะไรอีกหลายอย่าง เช้าออกไปวิ่ง กลางวันทำงาน ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ผสมผสานทั้งในเมืองแล้วก็ธรรมชาติ รองเท้าที่ตอบโจทย์เพื่อความแข็งแกร่งและใส่สบายในทุกๆวัน จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับน้ำค่ะ ONITSUKA TIGER TIGTRAIL RS เป็นรุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรองเท้าวิ่งเทรล มีมิติดีไซน์ที่ทันสมัยทั้งรูปลักษณ์และฟังก์ชัน ที่มี performance โดยที่พื้นรองเท้าด้านนอกออกแบบลวดลายรูปทรงเพชรเพื่อยึดเกาะได้ดีบนทุกสภาพผิว และพื้นเจลที่ดูดซับแรงกระแทกขณะวิ่ง และยังน้ำหนักเบา สวมใส่สบายในวันชิลๆธรรมดา การผจญภัยที่น้ำเลือกเองได้ จึงไปได้ไกลยิ่งขึ้นกับ ONITSUKA TIGER ค่ะ